ลุงแดงลุงแดงมาแล้วส่งเสียงเจอแจ้วมาแล้วครับลุงแดง ใครมีปัญหามาปรึกษาลุงแดงใครมีความทุกข์มาปรึกษาลุงแดงนี่แหละครับลุงแดงจะช่วยแก้ปัญหา
สวัสดีครับวันนี้ลุงแดงคนตื่นธรรมธรรมนี่ทอทหารสระอำกินอาหารอร่อยก็ทำให้กายดีได้มาชมบรรยากาศสวยงามก็ทำให้ใจดีได้มาเจอกัลยาณมิตรของลุงแดงพาลุงแดงมาพบกับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่เป็นที่ไหนในเมืองปาน มาพบกับผู้ที่พาลุงแดงมาเที่ยวสถานที่แห่งนี้กันนะครับ
ผมนายพิษณุพลประสานหรือสจ.เบิ้มหรือรองเบิ้มนะครับอดีตรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ลำปาง ปีที่แล้วเราก็ได้ชิมรางแล้วได้รับความ ประทับใจจากนักท่องเที่ยว ปีนี้ก็เลยทำอีก feel หนึ่งที่จะให้ทุกคนได้มาล่องแพแม่สอยที่บ้านไร่ หมู่ที่ 4ตำบลหัวเมืองอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางนะครับ เพื่อจะให้ทุกท่านได้ สัมผัส บรรยากาศน้ำแม่สอยเป็นน้ำซึ่งเป็นน้ำสายน้ำแร่นะครับ ท่านได้มาเที่ยวตรงนี้ท่านเหมือนกับท่านได้อาบน้ำแร่ เพราะมาจากดอยลังกาหลวงสูงจากระดับน้ำทะเล 2,031 เมตร เป็นต้นน้ำของ 3 จังหวัด ไหลลงเชียงใหม่คือน้ำแม่กวงไหลลงเชียงรายคือน้ำแม่ลาวแต่ไหลลงที่ลำปางคือน้ำแม่สอย แล้วดอยลูกนี้ก็จะมี น้ำแร่นะครับล้อมรอบน้ำแร่ที่เชียงรายก็แม่ขจานเชียงใหม่โป่งกุมโปนดินสันกำแพงมาลำปางก็ แม่โป่งแม่ปลายและ บ่อน้ำแร่แจ้ซ้อน นะครับ ซึ่งเป็นต้นน้ำ ทำไมพืชพันธุ์ธัญญาหารที่อร่อยสุดเพราะว่าเป็นสายน้ำแร่ นะครับ ท่านก็จะได้กิน ข้าวสายน้ำแร่ไข่น้ำแร่นะครับ ทุกอย่างเป็นน้ำแร่หมดครับ ทางโภชนาเป็นกาแฟน้ำแร่ที่ประกวดแล้วส่วนใหญ่จะ ชนะเลิศของโลกหมด เพราะเป็นต้นทุนที่ดีป่าเราอุดมสมบูรณ์นะครับ แล้วก็อยากจะให้ท่านได้มา สัมผัสเมืองปาน เป็นเมืองปานทิพย์วิมานสวรรค์สำหรับผู้อยู่และผู้เยือน มา slow life ที่เมืองปานครับ
ครับและนี่ก็คือสำนักปฏิบัติธรรมแห่งใหม่ที่ลุงแดงอยากให้ทุกท่านพากายของท่านมาอาบน้ำแร่ แล้วก็มาทานอาหารอร่อยซึ่ง เป็นผลผลิตจากน้ำแร่มารวมกันที่นี่กายท่านก็จะเป็นสุขใจท่านก็จะเป็นสุขและนี่คือสำนักปฏิบัติธรรมแห่งใหม่ที่ลุงแดงคนตื่นธรรมอยากให้ทุกท่านได้มาเที่ยวกันนะครับขอให้ทุกท่าน ได้มีโอกาสมาสะสมบุญให้กายและใจเป็นสุขที่นี่กันทั่วๆนะครับพี่น้องชาวไทยครับ
ขอบคุณครับลุงแดงครับขอบคุณมากครับ
ลุงแดงลุงแดงมาแล้วส่งเสียงเจอแจ้วมาแล้วครับลุงแดง